อาร์เนอร์เปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องใช้โดมินิก โซโบซไลในตำแหน่งแบ็คขวา และเขาก็ยังคงมองว่ากัปตันทีมชาติฮังการีคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในตำแหน่งนี้ หลังจากที่คอนเนอร์ แบรดลีย์และเจเรมี ฟริมปงมีอาการบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในเรื่องการจับโซโบซไลไปเล่นในแบ็คขวา ซึ่งมันลดคุณภาพในแดนกลางของทีมลิเวอร์พูลลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่อาร์เนอร์ยังคงมั่นใจว่าดาวเตะรายนี้สามารถเล่นได้ในตำแหน่งนี้ และเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้อีกด้วย เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมมี และดอมโซโบสไลก็ทำได้ดีในส่วนอื่นๆของสนาม ผมคาดว่าเราจะครองบอลได้เยอะในเกมกับฟอเรสต์ เขาจะได้เล่นเกมรุกทางฝั่งขวาได้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะยากลำบากในเกมนั้น และมารอดูกันว่าเกมคืนนี้เราจะใช้เขาตรงไหน แต่ผมจะใช้เขาแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้โซโบสไลเองก็เคยถูกถามจากนักข่าวมาแล้วว่า เขาคิดยังไงกับการที่โค้ชต้องการให้เขาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาในเวลานี้ หลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่การเล่นระหว่างแนว การวิ่งจากแนวลึก หรือการบุกเข้าหน้าประตูจากการเล่นแบบ Open Play จริงๆ แล้วเขาสอนผมหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ กับการเล่นในตำแหน่งนี้ แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของผม แต่ผมเองก็พร้อมที่จะรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมาจากโค้ชและพยายามทำมันให้ดีที่สุด